สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่อง Audi farm ครับ วันนี้ก็มีไก่นะครับ รุ่น หก เดือนนะครับ มาให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ครับ ชุดนี้เป็นหลานแสนกลนะครับ เป็นหลานแสนกล สวยมากนะครับ พวกนี้นะครับ สวยมาก โครงสร้างดีนะครับ มีทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับ คอกนี้นะครับ ตัวผู้ สี่ ตัวเมีย สาม นะครับ ครับ ชุดพี่ผมแบ่งไปหลายตัวแล้วนะครับ ชุดพี่แบ่งไปหลายตัวแล้วนะครับ พี่น้องบางท่านได้ไปนะครับ แล้วใช้งานได้จริงนะครับ ใช้งานได้จริง ก็สอบถามนะครับ สอบถามหาชุดน้องกันนะครับ สอบถามกันมาเยอะนะครับ ว่ามีชุดน้องไหมนะครับ วันนี้ผมเอามาอัปเดตให้ชมนะครับ เอาชุดน้องมาอัปเดตให้ชมนะครับ ชุดนี้เป็นชุดน้องนะครับ ของคอกที่ผมแบ่งไปนะครับ แต่ว่าเป็นคนละพ่อกันนะครับ นะครับ ก็ตัวนี้เป็นสายเลือดแสนกลนะครับ บวกแดงทองคำนะครับ เป็นไก่สไตล์เดียวกันนะครับ มีเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ มีเหลี่ยมนะครับ เป็นสไตล์เหลี่ยมแข้งหน้านะครับ เหมือนกันนะครับ ชุดนี้หกเดือนนะครับ แล้วก็มีชุดน้องนะครับ ของคอกนี้อีกนะครับ ชุดนั้นก็อายุ สองสาม เดือนนะครับ สองสาม เดือนนะครับ ชุดนั้นจะเยอะหน่อยนะครับ ก็ผมทำไก่นะครับ เป็นพม่าแข้งหน้าเหลี่ยม ไอ คิว นะครับ ผมทำเป็นสไตล์นี้นะครับ ไก่ที่เอาตัวรอดเป็นนะครับ ครับ ก็เอามาอัปเดตให้ชมนะครับ วันนี้นะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาชมชุด สองสาม เดือนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ